สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการถ่ายภาพครับผม ผมวิทย์สุวิทย์ SILAON นะครับจากช่อง SILAON Official ครับผมเอ่อ อี พี นี้จะพาเพื่อนๆไปถ่ายรูป portrait อยู่ที่ร้านไอศครีมนะครับ วันนี้เป็นทริปของพี่ต้นนะฮะ น่าจะเป็นทริปที่ ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา สองสาม อาทิตย์นะครับ <laughs> นะฮะต่างคนต่างมีงานนะครับ ต่างคนต่างยากงานตัวเอง วุ่นวุ่นกับงานตัวเอง นะครับ ยุ่งยุ่งกับงานตัวเองอยู่นะครับ นะฮะเวลาว่างก็จะ หา นัดน้องๆมาถ่ายรูปเล่นประมาณนี้นะครับ สนอง need ตัวเองนะครับเขาเรียกอะไรล่ะ ถ่ายรูปเล่นแก้เครียดนะครับ เพราะว่าถ่ายงานมามันเครียดนะครับ อ่าวันนี้ผมใช้กล้อง Sony นะครับ เอ เจ็ด ซี นะครับ บวกกันกับเลนส์ Sigma ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ นะครับ มาถ่ายนะฮะ เพราะว่าร้านมันไม่ได้มีพื้นที่ในการถอยมากนะครับ ใช้ระยะ ห้าสิบ น่าจะพอดีนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยก เรือนจำอุดรนะครับ ฝั่งตรงนี้ก็เป็นสถานีตำรวจอุดรธานีนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กด subscribe ช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาเรามี อี พี ใหม่ๆมาเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ที่สำคัญนะฮะ ใครสงสัยอะไรทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างฮะผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ อยากจะพูดคุยอะไรกันก็ได้เลยนะครับ พิมพ์มาได้เลยผมอ่านนะฮะ ถ้าผมตอบได้ผมตอบนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวไปถึงหน้าร้านเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศหน้าร้านมาให้ดูสำหรับใครที่แวะมาอุดรแล้วอยากกินไอศครีมอร่อยๆ มาร้านนี้ได้เลยนะจ๊ะ location สวยด้วย นัดสาวมาถ่ายรูปครับ โอเคครับ ถ้าใคร เพิ่งเข้ามานะครับ ก็แนะนำให้จอดรถไว้ข้างทางนะครับ แล้วค่อยเดินเข้าไปนะครับ เพราะว่าร้านร้านเขาอยู่ในซอย นะครับ แล้วก็มันค่อนข้างแคบ มันขับรถเข้าไปลำบากนะครับ ไป เดินฮะ ร้านจะอยู่ในซอยแบบนี้นะครับ เหมือนผมเคยพาเพื่อนๆมาถ่าย แล้วมั้งครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาใหม่ ไปกินไอศครีมกันจ้ะ
ไปอยู่
ได้ยินไหม
เดินตรงนี้ หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางพี่หันหันหันมาเลย เอาศอกนี้ก็ได้เอาศอกว่าเออนั่นแหละเต็มตัวก่อนลูก เฮ้ย ไม่ตันอะไร Photoshop มีไว้ทำไม
จะออกกำลังกายเพื่อเองสันประมาณนั้น
ยืดเข้าไปขาน่ะเออนั่นแหละสวย แล่นใส่รถเซอร์ออกมาตัวนี้มันคือประหยัดว่ะ เจ้าของกันว่ะ <laughs> คืออ้วนครับแก
อะไรวะ
แล้วโคตรอ้วนเลย รายการบอกโซนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นแปลกๆอยู่วะ
โอเคหนึ่งสองสาม
คนนางงามอยู่แต่สีมันเพี้ยนเพี้ยนสีกล้องเจ้าของมันเพี้ยน
สีกล่องเลย
โอเคค่ะ
เออ
ปรับมาทางนี้แน่กับเสือกแดง
อ่ะมองกล้องนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่แก้สีผิวกัน แต่ได้
ไม่รู้เนาะจะได้ลอง test test กันก่อนเรามานั่งสบตากันอยู่เมื่อกี้เนี่ย
สามสอง
ไม่รู้สิว่าเออแสดงว่าไม่เคยถ่ายกับวิทย์ใช่ไหม
ไม่เคย
จับกางเกงสองข้างเฉยๆเออ เหมือนเราแบบค้างมือไว้อย่างนี้ก็ได้ มันบ่มีหัวกางเกงโอเคนั่นแหละ ลงเส้นนี้ไปก็จะมีคนทักทายเฮ้ยอยากถ่ายถ่ายได้
พี่หนูอ้วนมากพี่ต้น
ตอนแรกว่าจะไปนั่งร้านกาแฟอันข้างเรือนจำท่าเจ้า
โอ้
เขาบ่เปิดไหม
อันคาเฟ่อีกรอบเหรอ
อืม
เขาทำถนนหรือเปล่าตรงนั้น
ถนน
เออเดี๋ยว
เออ บ้านแขนดีๆโอเคนั่นแหละ จาไม่ถนัดด้านนี้ใช่ไหมหันหันเอียงข้างนี้ใช่ เออเอาเลยครับไปก่อนท่านี้หนึ่งสองสาม เอาจวดจาดเดถ่าย เออ ไม้ออกโรคเยอะขึ้นเยอะเลยข้างหลัง ไม่ได้มานะ
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ ดี สวยยิ้มมาหน่อย ดีค่ะ สวยขอหลับตาหน่อยหนึ่งลูก ดี เรียบร้อย
ขอมุมกว้างทางนี้หน่อยสองสามยิ้มยิ้มยิ้ม อ่ะขอไม่ยิ้มรูปหนึ่งมองขึ้นมา <laughs> เลยสิเป็นบา
อืม
<laughs> รูปหนึ่งบอกยิ้มรูปหนึ่งบอกบ่ยิ้ม
ดีครับ สวย เอาเบิดตัวหน่อยนะ เบิดตัว ดีค่ะ
ออกไปถ่ายรูป
สวยเรียบร้อย
จานลองพิงไปข้างหลังสิแล้วก็เอาขาขึ้นไปเอาเอาขาขึ้น
เดินทางในวันสดใสท้องฟ้ากับแสงอุ่นหนุนไป ถ่ายรูปจากใจเรา ขับรถไปจนไกล ภูเขาทะเลสีครามทุกที่ที่เราตามตาม จากภาพอันงดงาม มือใหม่หัดถ่ายภาพ ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาด เป็นมิตรกับการเรียนรู้แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงแสงเริ่มไปแล้ว โอเคค่ะ
กินน้ำลำ
สวย
ดอกไม้ลายทางเธอท้องทุ่งสวยงามเสมอ
โฟกัสคนสิลูก ดีค่ะดี
บอกแล้วใส่หากินหนึ่งจุดสอง
ให้ง่ายไปเถอะ
เอาหนึ่งจุดสี่ก็ได้ ของค่ายนะ
อ๋อ ให้ง่ายไปค่าเลยบ่
เออแม่นจ้ามา เยี่ยมมาก
ถ่ายรูปไว้พันบามือใหม่หัดถ่ายภาพ ไม่ต้องกลัวว่าจะพลา
มองลงไม่มองกล้องมองเฉียงๆไปเออ
ด เป็นมิตรกับการเรียนรู้แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู
เออหันข้าง
ฟ้าฟ้าโคตรสวย
เออ โอเคโอเค เอาลองทำเหมือนมัดผมแล้วก็ เออปล่อย เออเอา ทำแนวพุ่งไว้ หนึ่งสองสาม หันมาตรงหันมาตรงหาพี่โอเค
โอเค มากล้องนี้จะอ้าบาทนี้ ดีครับ ขอกดงอนๆเลย ดีครับ อีกรูปหนึ่งนะ
ถ่ายรูปไว้พันบาทมือใหม่หัดถ่าย
สามสอง โอเคค่ะ
ลากครับปี
ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาด เป็นมิตรกับการเรียนรู้แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู มือใหม่หัดถ่ายภาพ ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาด เป็นมิตรกับการเรียนรู้แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู
โอเคค่ะ มา พร้อม สาม สอง ดีจ้า อีกรูปหนึ่ง สาม สอง สวย ดี ดีครับ
เอียงผมทางนี้สิ เออจ้าผมข้างหน้าสิ สักข้างหนึ่งข้างไหนก็ได้ เออข้างนี้ หนึ่งสองสาม
อืม รูปหนึ่งครับ ดี เรียบร้อย
สวยเลยนะแต่ว่ามันอาจสิขาวๆจังหน่อย แต่อยู่ ขาวขาวหนึ่งสองสาม
น้องๆบ่มักขาวบ่
ว่าละ
ทำไมมันเห็นสีดำๆวะ โอเค ดีค่ะ อีกรูปหนึ่ง
คนอะไรน่ารัก
สวย
นี้ ครึ่ง
เอาใส่ซอกคอยอาจจะไปนี่แหละ
กลับ
ฟังนุ่นได้บ่
คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้
โอเค ดีครับ
ครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมพี่ได้ไหม
ดี
คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้ เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่พี่ได้ไหม คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้ เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่พี่ได้ไหม คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้ เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไหมพี่ได้ไหม คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไหมพี่ได้ไหม คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไหมพี่ได้ไหม มองอะไรน่ารักได้ขนาดนี้ เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่พี่ได้ไหม
ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า
เว้ยเพิ่นสิเข้าบ้านเพิ่นบ่
ไม่นะ
คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่
คือข้าบ่ จ้าหันมาหาพี่ เอาแขนค้ำอย่างนี้เหมือนเดิม เออนั่นแหละ ค้างไว้ค้างไว้ ขอมุมกว้างรูปหนึ่ง โอเคหนึ่งสองสาม ส่งไอติมบ่ รูปหนึ่ง การลองเสยผมขึ้นไปนิดนึง เออพอแล้วก็ปัดตรงหน้าผากนิดนึง อีกอีกอีกปัดอีกย้อนอีกเออนั่นแหละ ค้างไว้ค้างไว้ มาขอใกล้ๆนะ สอง เอาค้ำตรงหัวเฉยๆเออมองกล้องไว้ เอามือจับตรงกางเกง เออ เอาเออ
ดีครับ พี่จ้าขอใกล้ๆหน่อยนะกดด้านลงอีกนิดนึง โอเคดีมองผ่านไปทางนี้ที่ดี โอเคสวยค้างไว้นะ ดีครับ
อุ้ยแมวอยู่ซึ่งนั้นตัวนั้น
ผ่านใบไม้
เออแมวโอ้ว้าวว้าว
ดีหันหน้ามองกล้องค่ะ
โอ้โหสุดยอด
เมียบักสม
<laughs> แม่ยังก่อน
เมียบักสม
อ๋อชุดชุดของใครชุดร้าน
ชุดหนูแต่ว่าจะ
อ้าวเหรอ
มันสั่งมาแล้วเราทำนายหน้าได้ไงไม่รู้ว่าเราจะใช้
อ๋อ TikTok
ใช
อ่ะ
่
ยืนก่อนตรงนี้ก่อนขอรูปหนึ่ง หันมาหันมาเอออย่างนั้นก็ได้
เออ
หันหันค้างไว้เออไม่ต้องไม่ต้องแบบเออโอเคเดี๋ยว มุมนี้ยังได้อยู่ อาหารตรงมา
วุ่นวายดีนะ มันจะละแป๊บนึง เป็นถ่ายอยู่ถนนหน้าบ้าน
คนติดตามเท่าไหร่ตอนนี้ในติ๊ก
โอเค
หมื่นกว่าเอง
ปักตะกร้าได้แล้ว
ใช่
จับกางเกงไว้ก็ได้
พันกระจับเออพันมันกับปักได้แล้วว่าแม่นบ่
ลองหูด้วยกัน
หรือว่าต้องยืนขึ้นที่นั่น
ถ่ายจ้าด้า
คนต่ำกว่าสองร้อย
พี่เห็นอยู่นะมันขึ้นหน้าฟีดพี่อยู่นะ เอาแบบไม่ยิ้มไม่ยิ้ม เอามือมือใส่ผมก็ได้ค้างไว้เออ ไม่ต้องปัดขึ้นเยอะโอเคหนึ่งสองสาม
วาสนา TikTok มีคนตามพอพันบ่
คลิปล่าสุดก็ที่ไปกินในร้านตรงสีทุ่งสีเมือง
เออ แมทเฉย
ให้วิทย์ถ่ายรูปแล้วพี่ทำเป็นเหมือนว่าถ่ายจาได้ไหม หมายความว่ากำลังถ่ายรูปอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายเป็นเบื้องหลังได้ไหม เป็นเบื้องหลังถ่ายรูปได้ปะ
แล้วแต่
จาก็โพสโพสไปแล้วก็ให้วิทย์ snap snap ไปแล้วก็พี่ถ่าย
ติ๊งติ๊บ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 
เป็นเบื้องหลังได้
เออเออเออ
เออมามา
ได้ไหม
เออเออเออ
เอามุมนี้ก็ได้
ต้องเห็นนี่วะ
เทมสุด
จาก็โพสไปก็ไปตัดเสียงออกใช่ไหมหรือยังไงเอาเต็มตัวนะนี่
ตันไหม ถ้าเต็มถ้าตันก็
เอาครึ่งก็ได้
ครึ่งนึง
โอเคอ่ะ อ๋อ
อืม
ดี นะครับ ดี ข้างหน่อย ข้างข้างข้าง
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ ช่วยกันเลยครับต้นคอ กับว่าอย่าง
งามแล้วว่ะ
กับว่าอย่าง
แต่งแล้วเนาะ
สวยอยู่นะ คิดมากเหรอ ได้เหรอ ไม่ได้
ดำมันกับพวกเขากัน
เอา คิดมัดคิดมัดสายดาร์กเนาะ
ได้ เดี๋ยวจะเอาลงมือครับ
ตอนนี้ข้างในเริ่มเปิดไฟแล้วนะ
คิดมัน คิดมันใส่ดาบ
สายดาร์ก
มันครับมาแก่ทีหลังจอครับ
เอ
แกสีหลังค่อมครับ ใช้แกสีหลังจอว่ามีหรอก เสยเสยผมขึ้นไปนิดนึงก็ได้เออเสยขึ้นไปอะไรค้างไว้ก่อน
<laughs> เขา เขาไปจบหลังคอมหมดแล้วละที
เออ เอามือวางลงขาเฉยๆก็ได้โอเค
ไม่เราก็อยากให้มันแบบเออดูสบายสบายตาตั้งแต่อยู่ในกล้องแล้วไง สวยมา ดีค่ะ สวยดีก้มหน้าเข้าไปทั้งคุณนะ
มองไหมล่ะ
เอาอันนี้ก่อนกับเอาไอศครีมเธอก่อน
เรา บ้าเหรอ
ดีค่ะ สวย ดี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใครเห็นคลิปนี้นะครับไปส่องที่สกนิดนะครับ เปิ้นใส่หลังเปิ้นใส่หลังคอม
เสยปัดผมขึ้นมานิดนึง เอ้ยปัดผมทางนี้ทางนี้ขึ้นไปเออนิดนึง เอออยากให้ผมสวยๆเนาะปัดใหม่ที่หลัง เอาขึ้นก่อนตรงๆก่อน เออใช่ให้มันฟูๆให้มันฟูๆให้มันฟูๆอย่าตกลงเออ
เบื้องหลัง
ก็เรียกอะไรนะปัดตรงข้างนิดนึงความลับนางฟ้า
เออ
ความลับนางฟ้า
เดี๋ยวคอน้ำด้วยละทางนี้ผมว่าน่าจะแจ่มอยู่ ว่าเขาต้องได้ไอศครีมไอศครีมน้ำ คนจริงเขาถ่ายกันเหลืองๆเลย
เนี่ย เอาแบบ warm ๆหน่อย อย่าทำโดน
ว้าวสวยว่ะ
คือแบบทรงเลยทรงร่างกายโอเคเลย
ดี ไว้ก่อนนะคะ
เอามองกล้อง
อืม ถ่ายเลยพี่ต้นถ่ายเลย
ทางนี้ทางนี้ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะโอเค หนึ่งสองสาม
นี่ค่ะมาพี่มาห มีอะไรบนเนี่ยโอเคสวย เงยหน้าขึ้นอีกนิดนึง ดีค่ะ เลือดถอยหลังไปยังหน่อยได้ปะ แล้วโน้มตัวลงมากแบบแบบเมื่อกี้อ่ะ โอเคดีค่ะ ดี
อ่ะแบบไม่ยิ้มแบบไม่ยิ้มเออ
ไม่ได้ดิผมก่อน
ไม่ก็เอามาตั้งตรงนี้ไง นี่ยกอันนี้ตั้ง นี่ไงเออตั้งตรงนี้ เออ
เอาตุ๊กตามากอดปะ
นั่งอย่างนี้ก็ได้ เอออย่างนั้นก็ได้ใช่ใช่
ต้นไทย
หนึ่งสองสาม
ของนกซอย
อ่ะ
ของกำลังทำเค้ก
เราไม่ต้องเอียงหน้าเยอะเออโอเค แตะเบาๆหนึ่งสองสาม
ดีค่ะ
คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่พี่ได้ไหม มันคนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่พี่ได้ไหม คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้ เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่พี่ได้ไหม มันอะไรน่ารักได้ขนาดนี้ เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่พี่ได้ไหม คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไหมพี่ได้ไหม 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 มองอะไรน่ารักได้ขนาดนี้ เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่พี่ได้ไหม คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้ เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไหมพี่ได้ไหม คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้ เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่พี่ได้ไหม
โอเคเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ กับการถ่ายรูป portrait ที่ร้านไอศครีม มืดแล้ว ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งนะครับ ไม่ถึงครึ่งหรอกหกโมงเป๊ะเลยนะครับ แล้วเราก็กลับร้านกัน เดี๋ยวไม่เห็นหน้าเลย โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆนะสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ มีอะไรสงสัยสามารถทิ้งคอมเมนต์ที่ด้านล่างนะฮะ ผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ อี พี ต่อไป อี พี นี้ลาไปละ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพครับ บาย